เอาละครับผมมาถึงช่วงที่ 2 ของผมกันนะครับผมกับบทแรกของเรานะครับ One Control Automatic Thoughts ควบคุมความคิดอัตโนมัติของคุณให้ได้ Be careful of your thoughts for your thoughts become your word. Be careful of your word, for your word become your action. Be careful of your actions, for your action become your habit. Be careful of your habit, for your habit becomes your destiny. เล่าชื่อ จงระวังความคิดของคุณเพราะมันจะทำให้กลายเป็นคำพูด จงระวังคำพูดของคุณเพราะมันจะกลายเป็นการกระทำ จงระวังการกระทำของคุณเพราะมันจะกลายเป็นนิสัย จงระวังนิสัยของคุณเพราะมันจะทำให้กำหนดชะตาชีวิตของคุณได้ เล่าจือกล่าว Automatic Thoughts from Cognitive Behavioral Theory. The situation causes a thought which causes an emotion which lead the a behavior. If you catch your first thought and interpret it in positive way, it will trigger a positive emotion which will cause positive behavior. ความคิดอัตโนมัติจากทฤษฎีการบำบัดความคิดทางความคิดและพฤติกรรม สถานการณ์ที่เกิดขึ้นมา มันทำให้เกิดความคิดที่ทำให้คุณตีความสิ่งนั้นเกิดขึ้นมา มันเกิดอารมณ์ร่วมต่อสถานการณ์นั้น และเกิดการกระทำคุณรู้ทันว่าความคิดอัตโนมัติของคุณนั้น ของตัวเองและปรับตีความให้เป็นทางบวก นั่นจะทำให้เป็นกระตุ้นอารมณ์ดีของคุณ ซึ่งจะทำให้คุณมีการกระทำที่น่ารักออกมา Just being aware that automatic thoughts exist can help you keep them under control. Automatic thoughts are thoughts where we have conditioned or saved to have they seem like thoughts, but they are just interpretation. For example, when someone cuts you off while driving, most people automatic thoughts is, "Oh, he inconsiderate, impolite, and selfish." This thought causes you to get angry and you end up honking the horn, yelling, or even fighting with the person in reality has wife could be giving birth in the car or he really just had to poop.
แค่รู้ตัวว่าความคิดอัตโนมัติของคุณคืออะไรก็ช่วยทำให้คุณควบคุมมันได้ ความคิดอัตโนมัติก็คือความคิดที่คุณเคยผูกไว้กับเงื่อนไขบางอย่าง มันอาจจะดูเหมือนว่าความคิดนั้นเป็นความจริงสำหรับคุณ แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงการตีความจากความเคยชินของคุณ ตัวอย่างเช่นหากคนขับรถตัดหน้าคุณหลายหลายคนก็คิดว่าทำไมเขาประมาทแบบนี้ทำไมเขาหยาบคายหรือไม่เขาก็เห็นแก่ตัว ซึ่งการตีความแบบนี้ทำให้คุณรู้สึกโกรธและคุณก็อาจจะบีบแตรตะโกนหรือลงไปต่อยกับเขา แต่จริงๆแล้ว ภรรยาเขาอาจจะกำลังจะคลอดลูก หรือเขากำลังจะต้องรีบไปเข้าน้ำสุดๆก็ได้ Real life experience. There have been many situations where my interpretation led me to be uncontrolled and ungrounded. Learning that my first thoughts are not always the truth helping me greatly. I can now interpret events in a way that keeps me calm and in control of myself. An example is when I had someone say something that offended me before. I would have interpreted such speaking as disrespect. Now I interpret it as "This person just doesn't have the skill to use language accurately." การแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากชีวิตจริงของคุณฌอน มีหลายเหตุการณ์ที่ผมเคยผ่านจากการที่ผมตีความและนำไปสู่การควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ จากนั้นผมก็ได้เรียนรู้ว่าความคิดแรกของผมมันยังไม่ใช่ความจริง ซึ่งมันช่วยให้ผมตีความใหม่อีกครั้ง ในทางที่จะทำให้ผมนิ่งขึ้นและควบคุมตัวเองได้ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่ผม ได้ยินใครที่พูดขัดกับความคิดของผมที่ผ่านมาผมมักจะตีความว่าเขาไม่ให้เกียรติผม แต่ตอนนี้ผมจะตีความว่าเขาไม่มีสุนทรียะในการใช้ภาษาเพียงเปลี่ยนการตีความที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติของผม มันก็สามารถทำให้ผมสงบใจขึ้นและเห็นใจผู้อื่นมากขึ้น ในประสบการณ์ของผู้เขียน เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในของผมเนี่ยของผมได้เจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง เช่นการอารมณ์เสียง่ายๆ เราเหมือนผมเนี่ยที่มีขั้นต้นที่เขียนไว้ว่า การขับรถเนี่ยมีคนขับปาดหน้าเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ถูกต้องมีคนบีบแตรใส่เราเนี่ยเรารู้สึกว่าไม่ถูกต้องแล้วเราก็อารมณ์เสียหัวเสียใส่เขาแล้วเราก็บีบแตรใส่เขาขับรถปาดหน้าเขาเนี่ยซึ่งผมเคยทำมาก่อนแล้วผมรู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยถ้าเราประมาทแล้วเราเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ย เรามองถึงความคิดที่เราจะเกิดขึ้นมาในอนาคตว่าเฮ้ยถ้าเราเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยคนที่เป็นครอบครัวของเราแม่เราพ่อเราพี่น้องเราหรือคนที่เขารักเนี่ยจะรู้สึกยังไง ถ้าเราขับปาดหน้าเขามาเนี่ยแล้วเขาเอาปืนยิงใส่เราขึ้นมาเนี่ย เราจบชีวิตแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็คือจบไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งที่แน่ชัดสำหรับตัวเราเองถ้าเราเอาแต่ใช้ความคิดของเราเป็นตัวควบคุมทุกอย่างอย่างเดียว เราต้องใช้ความใจเย็นของเรารวบรวมความคิดอัตโนมัติของเราให้ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าให้ได้ และไปในทางที่ดี ถ้าเราในทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ผมเริ่มจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นเช่น ถ้าผมขับรถแล้วมีคนบีบแตรใส่ผมผมก็จะรู้สึกนิ่งเฉยเพราะว่าถ้าเราขับรถในเลนของเราเรา ทำในรูปแบบของเราเราก็ทำให้มันใจเราสงบลงเรื่อยๆเรื่อยๆเราอย่าพยายามทำใจเราให้ไปอยู่กับคนอื่น เพื่อที่ทำให้ใจเราร้อนตามคนอื่นเขาอันนี้สำหรับผมนะครับผมรู้สึกว่าอย่างนั้นจริงๆเราลองปรับเปลี่ยนดูได้นะพฤติกรรมของคนเราไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ช่วงวัน2วันแต่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาและเราสามารถปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นได้นะครับผม จากผมนะครับป้อม โอเคครับบทแรกเราก็จบไปแล้วนะครับผมเรามาดูในส่วนของ หัวข้อที่2กันต่อไปนะครับผมอย่าลืมนะครับผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะจ๊ะรักทุกคนนะครับผม